ในวงการบันเทิงถ้าจะพูดถึงดาราที่ทั้งสวยและมีความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดคงต้องยกให้หลิวอี้เฟยน้องสาวนางฟ้าของวงการหลิวอี้เฟยเคยให้สัมภาษณ์กับกล้องว่าจริงๆแล้วเธอเป็นไดโอซีคำนี้ทำให้นักข่าวตกใจไม่น้อยเพราะหมายถึงคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรโดดเด่นแต่เธออธิบายอย่างจริงจังว่าเธอรู้สึกเช่นนั้นเพราะว่าในชีวิตประจำวันเธอเป็นคนเรียบง่ายไม่ได้เป็นดาราที่หรูหราตลอดเวลา ภาพที่หลิวอี้เฟยอธิบายตัวเองว่าเป็นไดโอซีนั้นตลกและน่ารักมากเห็นได้ชัดว่าเธอมีความเป็นกันเองและไม่ถือตัวหลิวอี้เฟยเป็นนักแสดงอตัวจริงที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นแม้ตอนนี้จะอายุ สามสิบห้า ปีแล้วว่าแต่เธอก็ยังคงสวยและน่าทึ่งในวงการบันเทิงเธอเริ่มต้นด้วยการรับทนำในละครยอดนิยมอย่าง Golden Fan Family เทียนลองบอบุ Legend of Sword and Fairy และ The Legend of Condor Heroes ละครทั้งสามเรื่องนี้ทำให้หลิวอี้เฟยเริ่มเป็นที่รู้จักและได้รับฉายาว่าน้องสาวนางฟ้าในวงการบันเทิงจีน แม้หลิวอี้เฟยจะมีรูปลักษณ์ที่สวยงามแต่เธอไม่ต้องการเป็นเพียงแค่แจกันในฉากเธอทำงานอย่างหนักและจริงจังในการถ่ายทำฉากแอคชั่นอันตรายหลายๆฉากเธอยืนยันที่จะเล่นเองโดยไม่ใช้สแตนด์อินตัวอย่างเช่นฉากที่เธอแขวนตัวด้วยไวอาใน The Legend of Condor Heroes เธอถ่ายทำเองทุกครั้งที่เห็นหน้าหรือฉากที่เธอขี่ม้าหลิวอี้เฟยยังยืนยันที่จะเล่นเองเพื่อให้การแสดงดูสมจริงและน่าทึ่ง ความภาคเพียรและทัศนคติแบบมืออาชีพของหลิวอี้เฟยทำให้เธอโดดเด่นในวงการบันเทิงเช่นตอนที่เธอถ่ายทำ King of Kung Fu เพื่อฝึกศิลปะการต่อสู้ให้ดีเธอยังฝึกซ้อมอย่างหนักในที่ส่วนตัวและการเคลื่อนไหวศิลปะการต่อสู้ของเธอก็เต็มไปด้วยทักษะและความสวยงาม นอกจากความสวยแล้วความพยายามของหลิวอี้เฟยก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เธอเป็นที่นิยมวันนี้เธออยู่ในวงการบันเทิงมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วจากเด็กสาวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ร่างกายและอารมณ์ของเธอก็มีเสน่ห์มากขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามเนื่องจากร่างกายของหลิวอี้เฟยไม่ได้ผอมเหมือนดาราคนอื่นๆเธอจึงถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์แต่ร่างกายที่อ้วนขึ้นเล็กน้อยนี้กลับเป็นที่ชื่นชอบของเด็กผู้ชายหลายคนเพราะพวกเขาชอบร่างที่มีน้ำมีนวลมากกว่า ความพยายามและทัศนคติในการทำงานของหลิวอี้เฟยนั้นน่าชื่นชมจริงๆเธอยืนยันที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพื่อความสมจริงและคุณภาพของงานไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นหรือฉากที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากในสภาพอากาศหนาวเย็นหลิวอี้เฟยก็ไม่เคยยอมแพ้เธอทำให้ทุกคนเห็นถึงความทุ่มเทและความจริงจังในการทำงานซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอยังคงเป็นดาราที่ได้รับความนิยมและเคารพในวงการบันเทิง หลิวอี้เฟยเป็นหนึ่งในดาราที่มีความสามารถและเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงไม่เพียงแต่เธอจะมีความสามารถทางการแสดงที่ยอดเยี่ยมแต่ยังมีความมุ่งมั่นและความพยายามที่ไม่ย่อท้อความสำเร็จของเธอไม่ได้มาเพราะความสวยเพียงอย่างเดียวแต่เป็นเพราะการทำงานหนักและความทุ่มเทที่เธอมี การที่หลิวอี้เฟยกล้าทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนเป็นการแสดงให้เห็นถึงความจริงจังในการทำงานของเธอและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นและเป็นที่รักของแฟนๆหลิวอี้เฟยไม่ใช่แค่ดาราที่สวยงามแต่เธอยังเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานหนักและความทุ่มเทในทุกๆด้าน ในที่สุดหลิวอี้เฟยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความสวยนั้นไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนแต่ความสามารถและความมุ่งมั่นในการทำงานต่างหากที่ทำให้เธอยืนหยัดอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนานและเป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกความสำเร็จของเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่และเป็นเครื่องยืนยันว่าการทำงานหนักและความทุ่มเทจะนำพาความสำเร็จมาเสมอ สำหรับหลิวอี้เฟยความสวยและความสามารถไม่ได้แยกจากกันความสำเร็จของเธอเป็นผลจากการทำงานหนักและการพยายามอย่างไม่หยุดยั้งเธอเป็นตัวอย่างที่ดีของการที่ดาราสามารถมีทั้งความสวยและความสามารถไปพร้อมๆ